สวัสดีค่ะ วันนี้โรงเรียนบ้านแข้ขอนำเสนอ Best Practice จุดเน้นที่ 3 การอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย เพื่อใช้ในการพัฒนาตนเองในทุกๆด้านต่อไป
อ่าน ผันวรรณยุกต์ก่อนนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามกอากา กาเอกา กาโทกา กาตีกา กาจัตวากา
โด โก โอ ม กม
หนูยังเขียนไม่ได้เลยนะคะ ยังมีคำผิดอยู่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสอนให้ เขียนได้กว่านี้ เดี๋ยวครูจะสอนให้หนูเขียนสวยด้วยนะคะ
จากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้น จะเห็นได้ว่าเด็กนักเรียนของเราบางส่วนยังไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ ดังนั้นโรงเรียนของเราจึงได้นำกระบวนการในการฝึกซ้ำย้ำทวน และใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย ในการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน กระบวนการการทำงานมีดังนี้ 1. สำรวจ คัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล 2. วางแผนการทำงาน 3. ดำเนินงานตามกิจกรรม 4. นิเทศกำกับติดตาม 5. ประเมินและสรุปผลการดำเนินงาน กิจกรรมการดำเนินงานตามจุดเน้นที่ 3 อ่านออกเขียนได้ลายมือสวย มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. ประเมินทักษะการอ่านการเขียนเป็นรายบุคคล โดยคุณครูประจำชั้นจะให้นักเรียนอ่านคำพื้นฐาน เขียนคำบอกจากคำพื้นฐาน อ่านนิทานข้อความสั้นๆ เสร็จแล้วบันทึกผลการอ่าน ประเมินผลเป็นรายบุคคล 2. เมื่อได้ผลการคัดกรองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงนำผลการคัดกรองที่ได้มาแบ่งนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม คือ กลุ่มที่ 1 อ่านคล่องเขียนคล่อง กลุ่มที่ 2 อ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่อง กลุ่มที่ 3 อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ 3. เมื่อได้แบ่งนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่มแล้ว จึงได้กำหนดกิจกรรมการพัฒนาตามรายกลุ่มดังนี้ กลุ่มที่ 1 อ่านคล่องเขียนคล่อง นักเรียนกลุ่มนี้สามารถอ่านออกเขียนได้แล้ว จึงให้นักเรียนอ่านนิทาน อ่านบทความ อ่านหนังสือ สรุปผลบันทึกจากการอ่าน การเขียนให้นักเรียนเขียนตามคำบอก เขียนแบบเป็นประโยคและไม่เป็นประโยค เขียนเรื่องจากภาพ เขียนเรียงความ กลุ่มที่ 2 อ่านไม่คล่อง เขียนไม่คล่อง การอ่านให้นักเรียนอ่านเป็นคำ อ่านเป็นประโยค อ่านข้อความ อ่านนิทาน แล้วบอกข้อคิดจากเรื่องที่อ่าน การเขียนให้นักเรียนเขียนคำพื้นฐาน เขียนเป็นประโยค แล้วฝึกแต่งประโยค กลุ่มที่ 3 อ่านไม่ได้ เขียนไม่ได้ สำหรับการฝึกของนักเรียนกลุ่มนี้จะให้นักเรียนเริ่มอ่านตั้งแต่พยัญชนะ สระ อ่านเป็นคำง่ายๆ เมื่อนักเรียนอ่านได้แล้ว จึงให้นักเรียนอ่านเป็นประโยค อ่านเป็นข้อความสั้นๆ อ่านใบงานที่คุณครูกำหนดให้ หลังจากนั้นคุณครูศึกษา พัฒนา และก็ซ่อมเสริมนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านได้ดียิ่งขึ้น การเขียนให้เริ่มเขียนตั้งแต่พยัญชนะ สระ เขียนเป็นคำง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ที่สำคัญ นักเรียนต้องฝึกอ่านหนังสือ ฝึกเขียนหนังสือกับครูและเพื่อนๆ อย่างน้อยวันละ 10 บรรทัด โดยการจัดกิจกรรมทั้ง 3 กลุ่มนี้ เราจะเน้นกระบวนการฝึกซ้ำย้ำทวนทำบ่อยๆ และใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนเกิดความสนใจ กิจกรรมการคัดลายมือมีขั้นตอนดังนี้ 1. ครูทุกคนเข้ารับการฝึกอบรมการคัดลายมือที่ถูกต้อง 2. คณะครูร่วมกันประชุมวางแผนเพื่อดำเนินกิจกรรม 3. ครูประจำชั้นฝึกนักเรียนคัดลายมือ โดยเริ่มคัดพยัญชนะ สระ ตัวเลข เมื่อคัดได้ถูกต้องสวยงามแล้ว จึงให้นักเรียนคัดข้อความบทกลอนตามเนื้อหาของแต่ละชั้นเรียน 4. ฝึกซ้ำย้ำทวนให้นักเรียนฝึกเป็นประจำ จนได้ลายมือที่สวยงาม 5. ประเมินและสรุปผลการคัดลายมือ เมื่อนักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้แล้ว ครูนำมาต่อยอด ฝึกการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ โดยให้นักเรียนจัดทำหนังสือเล่มเล็ก ซึ่งได้ใช้ทักษะกระบวนการทั้งหมด ถ่ายทอดออกมาสู่การทำหนังสือเล่มเล็ก ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านแข้มีทักษะมากยิ่งขึ้น จากผลการดำเนินงานส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านแข้สามารถอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และมีผลการทดสอบระดับชาติที่เพิ่มขึ้น 1. ผลการทดสอบ RT อยู่ในระดับท็อป 10 2. ผลการทดสอบ ONET NT สูงกว่าทุกระดับ 3. ผลการทดสอบ NT ได้ลำดับที่ 1 ของเขตพื้นที่การศึกษา